รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับแต่ช่วงที่สองจะไปสัมภาษณ์ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกับควบกรมควบคุมมลพิษนะครับมาติดตามข่าวเด่นกันก่อนนะครับใน เรื่องของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าป่าณวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อพรหมที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับและก็เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่สระบ่อดินขาวตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับซึ่งเป็นโครงการ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งนี้ในโอกาสที่เสด็จในครั้งนี้นะครับท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นประธานการประชุมพร้อมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปดูในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องภาพรวมดำเนินงานโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาวซึ่งเป็นพื้นที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนื้อที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ไร่เป็นโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้งการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของราษฎรโดยน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอมีการนำ พัฒนาพื้นที่สระบ่อดินขาวให้เป็นพื้นที่แก้มลิงสามารถกักเก็บน้ำนะครับและก็สำรองไว้ใช้ในฤดูแล้งบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งนะครับและสำคัญที่สุดก็คือ ถูกนำไปใช้แปลงเกษตรพื้นที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เจ็ดร้อยหกสิบหก ไร่ซึ่งเป็นพืชส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวโพดมันแก้วและก็หอมหัวใหญ่เนี่ยนะครับ และในขณะเดียวกันครับก็ วันที่ ยี่สิบสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็เสด็จออก พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับ พระราชทานพระบรมราชโองการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในพระปรมาภิไธยนะครับ พระราชทานให้ไม่ได้แลกอะไรใดๆทั้งสิ้นทั้งเก้าแห่งด้วยกันนะครับ กล่าวคือ มีการพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ สิบสี่ ไร่กว่าๆให้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสถานที่ทำงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและโฉนดที่ดินเนื้อที่ เก้า ไร่กว่าๆเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร สถานที่ทำงานของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สอง พระราชทานโฉนดที่ดิน สิบ ไร่กว่าๆให้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เพื่อเป็นที่ตั้งโรงเรียนราชวินิตและโฉนดที่ดินเนื้อที่ หก ไร่กว่าๆเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อจะเป็นที่ตั้งโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ แล้วก็พระราชทานโฉนดที่ดิน หนึ่งพันห้าสิบเก้า ไร่กว่าๆให้แก่ผู้บัญชาการทหารบกตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานีและเนื้อที่อีก สี่ร้อยเก้าสิบสาม ไร่กว่าๆที่ตั้งจังหวัดชลบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการแก่กองทัพบกนะครับ และพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่กว่าๆให้แก่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เพื่อใช้เป็นที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่กว่าๆให้แก่ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเป็นสถานที่ทำงานแก่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหกนะครับ พระราชนิเวศมฤคทายวันจังหวัดเพชรบุรีและพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่กว่าๆที่อำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีแก่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า นะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ แล้วก็พระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่กว่าๆให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่อำเภอเพชรบุรีนะครับ เพื่อประโยชน์ในทางราชการจังหวัดเพชรบุรีและก็อีกสองแห่งนะครับ ก็พระพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ หกสิบ ไร่กว่าๆเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ ให้แก่รักษาการแทนอธิการบดีนะครับ เพื่อเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และแหล่งที่แห่งที่เก้านะครับ พระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่กว่าๆเขตดุสิตมหานครให้แก่อธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเพื่อเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ ก็เป็นการ ที่เรียกว่าพระราชทานโฉนดที่ดินมอบให้ไปเลยนะครับในส่วนของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มิได้เป็นการแลกเปลี่ยนใดๆอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงหาที่สุดมิได้นะครับ ในขณะเดียวกันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็มีมติให้ความเห็นชอบขยายประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรเป็นครั้งที่แปดนะครับในคราวนี้การต่ออายุไปมากกว่าทุกครั้งนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมไปจบสิ้นเอาวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นเวลาสี่สิบห้าวันนะครับเนื่องด้วยให้ครอบคลุมเทศกาลปีใหม่ซึ่งจะมีประชาชนเดินทางจำนวนมากเพื่อควบคุมในเรื่องของการแพร่ระบาดเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากมายทีเดียวครับ และในขณะเดียวกันนะครับก็ในที่มีการตกลงกันของกลุ่มคณะราษฎรและกลุ่มมวลชนที่จะมีการชุมนุมกันบอกว่าตอนแรกจะไปชุมนุมกันที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็มีการเปลี่ยนแผนกันโดยกระทันหันในค่ำคืนนั้นก็ไปชุมนุมกันที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ที่รัชโยธินนะครับก็เป็นการชุมนุมกัน อย่างกว้างขวางนะครับแต่เจ้าหน้าที่ของตำรวจนครบาลสองและตำรวจควบคุมฝูงชนก็ดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยนะครับซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ไม่ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไปสกัดกั้นม็อบแต่เพียงอย่างใดเพียงแต่ห่วงใยว่าไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งมีอีกหนึ่งฝ่ายที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็ ห่วงไม่ต้องการให้ม็อบมาชนม็อบกันเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นความห่วงใยเท่านั้นเองไม่ต้องการให้เกิดมีการโจมตีกันแต่ก็ปรากฏว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในกลุ่มคณะราษฎรมีการ น่าจะ ปะทะกันเองหรือทำร้ายกันเองเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาส่วนในกรณีการจัดวางตู้คอนเทนเนอร์และ barrier ใกล้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็ทำให้วันนั้นรถติดกันระเบิดเถิดเทิงทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอย่างไรก็ตามการชุมนุมในวันนั้นก็สามารถยกเลิกกันไป ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวครับในขณะเดียวกันครับคณะรัฐมนตรีก็ปั๊มหัวใจสภาวะเศรษฐกิจภายใต้พรกฟื้นฟู สี่แสนล้านบาทรอบที่สองกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งสี่กลุ่มแผนงานคาดว่า จี ดี พี ในปีนี้จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสาม และคาดว่าปีหน้าเนี่ยปีนี้อาจจะติดลบนะครับแต่ปีหน้าหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จี ดี พี อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยก็ทำให้สภาวะเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ถึงกับเรียกว่าเลวร้ายมากเท่าที่ควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นทางสภาวะเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับ และก็ไปดูข่าวทางด้านต่างประเทศกันบ้างนะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในที่สุดก็โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับว่าที่ไม่ใช่ว่าที่แล้วนะครับ จะเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของประเทศสหรัฐอเมริกาคือนายโจไบเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียฟุตบอลฝีเท้าเอกมาราโดน่าวัย หกสิบ ปีของทีมอาร์เจนตินาเสียชีวิตลงเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ วันนี้ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มก็เดี๋ยวไปติดตามนะครับ สัมภาษณ์ท่านรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงหน้าครับ พักสักครู่ครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะมาสนทนาในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ เราจะมาสนทนากับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับ ท่านเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณครับ สวัสดีครับท่านรองอธิบดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับท่านทิพท่านรองอธิบดีครับ ก็ผมเคยสนทนากับท่านอธิบดีอรรถพลนะครับ ในอีกหนึ่งรายการในช่อง สิบเอ็ด แต่บังเอิญในคราวนี้ก็จะสนทนากับท่านรองอธิบดีนะครับ
ครับผม
แผนการเตรียมการรับมือสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ สองจุดห้า เนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ยก็ทราบมาว่าได้มีการจัดการแผนเตรียมการแทบจะทุกปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยมีแผนเตรียมการอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับจริงๆถึงในช่วงนี้ก็ทุกหน่วยงานนะครับ
ครับผม
ได้มีการเตรียมความพร้อมพอเรียกว่าเกือบจะเต็มที่เลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเรามีการประชุมค่อนข้างเยอะแล้วก็ล่าสุดมานี้เราเพิ่งเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งได้รับความเห็นชอบมาแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองว่าให้ดำเนินการ
อ๋อครับครับ อืม
ตามมาตรการที่เราเสนอนี่แหละครับทั้งภาครัฐทุกหน่วยงานนะครับทุกกระทรวงจะต้องมีมาตรการอะไรออกมาบ้างได้มีการกำหนดไปแล้วครับตอนนี้
ครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนพอพูดถึงฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมักจะเข้าใจว่ามาจากเรื่องไฟป่าในทั้งจากภาคเหนือทั้งภาคใต้เนี่ยแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยจะมาจากท่อไอเสียรถยนต์ในกรุงเทพมหานครถูกต้องใช่ไหมครับท่านครับ
ครับถูกต้องเลยครับคือเรื่องปัญหาของฝุ่นละอองขนาดเล็กนี่นะครับ
ครับผม
จะแยกไปตามพื้นที่ไป
อืม
ยกอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย
ครับ
เรามีปัญหาเรื่องการจราจรค่อนข้างเยอะ
อืม
ป่าไม้บริเวณนี้เข้าใจอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นแหล่งกำเนิดหลักๆก็จะเป็นยานพาหนะ
ใช่ ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือมาตรการต่างๆในการควบคุมในโซนของกรุงเทพมหานครเราเนี่ยก็จะเน้นทางด้านยานพาหนะเป็นหลักเลยครับ
สุด ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบรรดารถบรรทุกบรรดา
ส่วน
รถเมล์ที่ปล่อยพวกพวกควันดำพวกปัญหามลพิษที่ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับก็ยานพาหนะหลักๆที่ปล่อย มลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดก็คือรถรถที่ใช้ดีเซลเลย
อืม
อันนี้เป็นหลัก เพราะว่ายิ่งรถใหญ่เท่าไหร่ อันนั้นก็อาจจะยิ่งปล่อยยิ่งมากขึ้นถ้าดูแล รถไม่ดีนะครับ
ครับครับ
ส่วนรถเก๋งรถอะไรต่างๆเนี่ยก็มีปล่อยมาบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยหน่อย
อืม ครับแต่ถามว่าทำไมทำไมมักจะมักจะเกิดในช่วงฤดูหนาวครับถ้ามันเพราะว่ารถมันก็วิ่งกัน กันกันตลอดทั้งปีเนี่ยแต่ทำไมมันมักจะเกิดช่วง พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนประมาณเดือนมีนาคมเป็นเป็นเพราะในช่วงของอากาศหนาวที่มันมันมันมีแรงกดอากาศลงมาหรือหรือว่ายังไงครับท่านครับ
ใช่ใช่เลยครับอาจารย์ก็จะถูกต้องเลยครับปกติเรามีแหล่งกำเนิดคือยานพาหนะในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ก็ จดทะเบียนกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ก็ ส่วนหนึ่งก็คือว่าปกติทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเปลี่ยนฤดูกาล
อืม ครับ
อย่างที่อาจารย์ว่าแหละครับก็คือว่าจะมีความกดอากาศสูงจาก
อืมอืม
ทางประเทศจีนลงมา
ครับ
และลักษณะที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เราจะรู้สึกได้โดยว่าเอ้ยอากาศมันเริ่มเย็นลงแล้ว
อืม
อากาศเย็นลงเนี่ยทำให้การกระจายตัวของมลพิษ ไม่ค่อยดี
ครับ
ก็เหมือนที่ว่าอากาศร้อนลมจะพัดแรงใช่ไหมทั่วๆไปนะครับถ้าเรารู้สึก
ครับครับ
มันจะระบายอากาศได้ดีแต่พออากาศเย็นๆมันจะทำให้เกิดอากาศนิ่ง
ครับ อืม
พออากาศนิ่งมลพิษรถยนต์ที่เราวิ่งอยู่ทุกวันนี่แหละ
ครับ
ตามปกติ
ครับ
มลพิษก็ลอยความที่ลอยไปไม่ได้ก็สะสมความเข้มข้นก็มากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือมลพิษก็จะสูงขึ้นดังนั้นมันจะจะเกิดในช่วงนี้แหละครับช่วง
อืมอืมอืม ครับครับ
ปลายปีจนถึงต้นปี
ฮะฮะเอาละเราเราเราพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะในเฉพาะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับเอาเดี๋ยวเราจะไปคุยถึงเรื่องไฟป่าอะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ในเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหาดใหญ่เชียงใหม่หรืออุดรธานีขอนแก่นอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยควรจะต้องมีการ ปกป้องปกป้องกัน กันได้อย่างไรครับนอก คือคงจะต้องสวมหน้ากากอนามัยถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกถูกต้องครับอาจารย์ครับจริงๆพี่น้องประชาชนที่ช่วยได้มากกว่านั้นก็คือดูแล
อืม
ยานพาหนะของตัวเอง
อืม
ส่วนที่หนึ่งก็คือว่า ไม่จุดไฟเผา
ครับ
เศษวัสดุการเกษตรเศษใบไม้ใบหญ้าหรือเศษขยะอันนี้ก็อันนี้ก็ช่วยได้แล้วครับ
ครับครับ
อันที่สองก็คือว่าถ้าคนอื่นถ้าในลักษณะที่มีหมอกควันขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้จะต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่ง
ครับ
ก็คือถ้าเราจะวางแผนออกจากนอกบ้านเนี่ย
อืม
อาจจะต้องเช็คข้อมูลคุณภาพอากาศก่อนที่จะออกนอกบ้านก่อนว่า
ครับ
เอ้ยจะช่วงนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร
ครับ
ถ้าสถานการณ์รุนแรงก็เอาหน้ากากมาใส่จริงๆตอนนี้เราใส่หน้ากากเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในช่วงโควิดเนี่ย
ของโควิด สิบเก้า ด้วย
อ่าใช่อันนี้ก็ช่วยได้นะหน้ากากปกติที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ช่วยได้
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
อาจจะได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพียงว่าอันก็ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็สามารถใส่แล้วก็ช่วยลดสถานการณ์ที่จะผลกระทบต่อร่างกายของเราได้ครับ
ครับ ครับ ทีนี้พอพูดถึงในเรื่อง เอาละ ในเรื่องของเขตเมืองใหญ่ ๆ ทั้งหลาย ในเรื่องของพวกควันรถ ในเรื่องของเผาอะไร อะไรทั้งหลายเนี่ย พอออกไปในนอกของเขตปริมณฑลเนี่ย ก็จะมีทุ่งนา อ่า ชาวไร่ชาวนาปลูกข้าวบ้าง ปลูกข้าวโพดบ้าง อะไร อะไรทั้งหลายเนี่ย พี่น้องเกษตรกรก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเขาก็ต้องเผาทุ่ง อ่า ทุ่งนาบ้าง เผาทุ่งไร่ข้าวโพดบ้างเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ต้องการที่จะทำการเกษตรใหม่เนี่ย เราจะทำอย่างไรครับที่จะบอกว่า อ่า คือมันคงหนีไม่พ้นที่เขาจะต้องเผาทุ่งนา เผาทุ่งไร่ข้าวโพดเนี่ย จะทำอย่างไรครับที่ให้ ให้เขาบอกว่าจะต้อง คือจะบอกให้เขาไม่ให้เผามันก็ไม่ได้ จะต้องทำยังไงครับท่านครับ
ครับตอนนี้เราก็ต้องให้ความรู้เกษตรกรนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขากำลังจะเผาเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเงินเป็นทองนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเราสามารถเอาเศษวัสดุการเกษตรเหล่านี้เศษฟางข้าวฟางข้าวฟางข้าวโพดอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีการเก็บรวบรวม
พวก ครับครับครับ อืม
ก็ขายได้
อ๋อ
พวกนี้เรามีพวกนี้เราทำมีราคาอยู่แล้วนะครับอย่างฟางข้าวเนี่ยถ้าเก็บรวบรวมเนี่ยส่งเนี่ยมีคนรับซื้อ
คือ คือ คือไม่จำเป็นต้อง ต้อง คือต้องไปเผา เอา เอาเรียกว่าเอามารวบรวมทั้งฟางข้าวโพด
ใช่
ซางข้าวโพด ฟางเฟืองทั้งหลายเนี่ย เอาไปขายได้ เอาเอา
ตอนตอนนี้ขายได้ครับ
อืม
ประเด็นนิดเดียวก็คือว่าแต่ถ้าจะจำเป็นต้องเผาจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็สามารถจับเวลาการเผาได้ก็คือว่าต้องไปขออนุญาตอย่างน้อยก็นายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันก็จะมีการคุยกันอยู่ในจังหวัดแล้วครับว่าการจะเผาเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม
ครับ
ถ้าช่วงอากาศปิดอย่างที่ว่าก็
ครับ
อันนี้อาจจะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ให้เผา
อืม ๆ มีความผิดไหมครับม
แต่ถ้าช่วงอากาศเปิด
มีความผิดทางกฎหมายไหมครับท่าน?
อ๋ออันนี้ ผิดครับผิดแน่นอนครับก็คือยิ่งเผาในพื้นที่ป่าเนี่ยมีกฎหมายของ
อืม
ป่าไม้ของอุทยานเนี่ย
ครับ
มีบทลงโทษอยู่แล้วนะครับจริงๆเผาริมถนนริมเส้นทางจราจรนี้ก็มีความผิดตามพรบจราพรบทางหลวงนะครับ
ครับผม อืม
ที่ทำให้เกิดอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็มีความผิดเช่นเดียวกัน
ครับผม ทีนี้โอเคนอกเหนือจากในเรื่องของเรื่องเรื่องของเอาละในเรื่องกรุงเทพมหานครท่อไอเสียรถยนต์ท่อไอเสียจากรถบรรทุกบรรทุกแล้วเนี่ยเกิดอ่าไฟไหม้ป่าอ่าขออภัยครับไฟไหม้ของกลางทุ่งนาบ้างไฟไหม้ของไร่ข้าวโพดบ้างเนี่ยทีนี้มันมีเรื่องของไฟไหม้ป่านะครับท่านครับ
ครับ
จากโรงงานต่างๆด้วยเนี่ยมันผสมผสานกันเข้ามากันทั้งหมดเนี่ยเราจะมีมีมาตรการยังไงครับอย่างอย่างเรื่องเอาเรื่องของปล่อยควันพิษจากโรงงานต่างๆเนี่ยแล้วก็ไฟไหม้ป่าทั้งทั้งไฟไหม้ป่าโดยที่ไม่ได้มันอาจจะเกิดจากจากก้นบุหรี่บ้างหรือเกิดจากความร้อนแห้งแล้งเนี่ยจะทำยังไงครับท่านครับตอนนี้
ครับ ครับ ครับเอาถ้าจากโรงงานก่อนนะครับ
ครับผม
ทางเราได้มีการหารือกับกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมโรงงานนะครับมีมาตรการในการตรวจสอบทุกโรงงานเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ในช่วงสถานการณ์กำลังจะมามีแผนตรวจสอบทุกโรงงานและตอนนี้ทางวิศวกรของทางกรมโรงงานก็ไปตรวจสอบเริ่มตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ไล่ไปแล้วก็คือว่าก็จะมีการควบคุมไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นถ้าโรงงานไหนปล่อยมาได้ปล่อยเรื่องฝุ่นควันเหล่านี้เกินมาตรฐานสั่งปิดเลยครับสั่งหยุดปรับปรุงเลยครับ
ก็ผิดกฎหมาย อ๋อ สั่งปิดเลยนะฮะ
คือสั่งให้หยุดปรับปรุงก่อนคือกฎหมายเขาจะบอกว่าเป็นขั้นตอนคือเจอสถานการณ์สั่งให้ปรับปรุง
อืม ครับผม
ถ้ายังปรับปรุงให้เวลาและยังปรับปรุงไม่ได้อันนี้ก็ถึงสั่งปิดครับ
ครับผม
อันนี้ทางเกี่ยวเรื่องโรงงานนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการเผาเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องการให้ความรู้กับประชาชนอย่างที่เรียนให้ทราบทีแรกจริงๆก็คือว่าทางกระทรวงเกษตรเนี่ย
อืม
ก็จะไปให้ความรู้กับประชาชนว่าถ้าไม่เผาจะทำอย่างไรจริงๆเศษวัสดุการเกษตรเหล่านี้
ครับ ครับ
เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับเอาไปทำปุ๋ยก็ได้เอาไปทำอาหารสัตว์ก็ได้หรือเอาไปทำเชื้อเพลิงก็ได้นะครับ
อืม ใช่ครับ อืมอืมอืม
มีบางบริษัทที่ที่เพิ่งไปดูกันที่เชียงใหม่เชียงรายที่ผ่านมานี่ก็คือว่าเอามาทำเป็นถ่าน
อืม
อัดแท่งนะครับส่งต่างประเทศเลยนะครับเป็นถ่านคุณภาพสูง
ใช่ครับ อืมอืม
ซึ่ง ซึ่งราคาค่อนข้างดีมากๆเลยครับ
ราคาก็ดีใช่ครับทีนี้ไฟไหม้ป่าอย่างเงี้ยอย่างบางทีผมไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับท่านครับบางทีเพื่อนๆชาวสิงคโปร์บอกว่าในช่วงเนี้ยห้ามไปออกไปจ็อกกิ้งไปออกกำลังกายนะเพราะเกิดมีไฟไหม้ป่ามาจากอินโดนีเซียบ้างหรือไปทางภาคเหนือเชียงใหม่เนี่ยไฟไหม้ป่ามาจากประเทศสหภาพเมียนมาเนี่ยคือมัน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 เรียกว่ามันอากาศขมุกขมัวมากๆเลยเนี่ยไฟไหม้ป่าจากประเทศเพื่อนบ้านอันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงครับท่านครับในการที่เรียกว่าเขาคงจะต้องเตือนพี่น้องประชาชนว่าคือเราคงไปห้ามประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็คงจะห้ามไม่ได้
ครับ อินโดนีเซียใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ใช่ใช่ครับ
ครับครับจะมี
คือคือ
มีแผนการยังไงครับท่านครับ
คือถ้าสถานการณ์รุนแรงก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเรามีการแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าในพื้นที่
กับเพื่อนบ้าน
ในประเทศเราก่อนแล้วแจ้งแจ้งเตือนพวกเรากันก่อนว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์นี้ควรจะดูแลตัวเองอย่างไรป้องกันตัวอย่างที่ว่านะครับใส่หน้ากากหรือควรจะอยู่ในบ้าน
อืมอืมอืม ครับ
จะมีการ safe zone อยู่ตรงที่ไหนบ้าง
อืม
อันนี้ก็จะมีการตกลงกันว่าธรรมดาทุกจังหวัดยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นทางของภาคเหนือนะครับจะมี
ครับ
safe zone ให้ประชาชนไปอยู่ที่นั่นได้
ครับผม อืม
อีกอันหนึ่งก็คือว่ามีความร่วมมือระหว่างประเทศมีข้อตกลงอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือว่าหมอกเกี่ยวเรื่องหมอกควันข้ามแดน
ครับ
อันนี้ก็มีข้อตกลงกันอยู่ว่าแต่ละประเทศจะต้องดูแลสถานการณ์ในประเทศของตัวเองเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเพื่อนบ้านอันนี้อันที่หนึ่งแล้วมีการประชุมกันทุกปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการให้ความช่วยเหลืออย่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศพม่าประเทศลาวหรือกัมพูชา
ครับ อ๋อ ครับ ใช่
เรามีการส่งโมบายนะครับส่งรถตรวจวัดคุณภาพอากาศไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยให้เขารู้ข้อมูลบางทีจุดด้อยอันหนึ่งก็คือว่าประชาชนหรือประเทศเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวเรื่องคุณภาพอากาศในพื้นที่เขาเลยไม่ต้องทำอะไรเขาคิดว่าไม่มีผลกระทบ
อืม ครับ ครับ
อันนี้เราก็เลยสนับสนุนเกี่ยวเรื่องรถตรวจวัดคุณภาพอากาศไปตั้งในประเทศเขาเลยและให้เขารู้ว่านี่สถานการณ์มันรุนแรงนะ
อืม
ผลกระทบเนี่ยไม่ใช่เกิดแต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเดียวประชาชนในประเทศของเขาเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
ครับผม
เอ่อเขาก็ต้อง concern ตรงนี้ก็หลังนี้ก็คือทุกประเทศเนี่ยก็มีกิจกรรมมีแนวทางมีความร่วมมือระหว่างเขาเรียกว่าระหว่างประเทศนะครับระหว่างชายแดนเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนเกี่ยวเรื่องความรู้ใช่ครับมีการสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือในการดับไฟด้วยครับประเทศไทยเนี่ยเอาข้อมูลไปให้เพื่อนบ้าน
อีก ครับครับครับ ข้อมูลกัน ครับ ครับ เห็นบอกว่ามีการติด
เอาไปดับไฟด้วย
ติดตั้งตรวจวัดค่าฝุ่นละอองไว้ หกสิบห้า เครื่องกระจายใน สามสิบเจ็ด จังหวัดใช่ไหมครับ แล้วจะจัดตั้งให้ครบทุกจังหวัดเนี่ยภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ครับ
เนี่ย ตอนนี้มีการเตรียมการกัน กัน กันพอสมควร แต่ถามท่านว่าว่าปีนี้เนี่ยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะร้ายแรงเหมือนกับทุกๆปีไหมครับ หรือว่าจะบรรเทา บรรเทาลงหรือดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับ
อันนี้อาจจะเป็นข่าวดีนะครับผมเพิ่งคุยกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเที่ยงนี้เอง
อืม
ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรในปีนี้เขาบอกปีนี้เนี่ยอาจจะฝนอาจจะมาเร็ว
ครับ ครับ
อาจจะมาเป็นช่วงๆนะครับมกราก็อาจจะเจอฝน
โอ้ ดีครับ
กุมภากุมภาก็อาจจะเจอฝน
ครับ
ฝนอาจจะไม่หนัก
อืม
แต่ก็อาจจะเจอแบบทำให้สถานการณ์ความรุนแรงก็อาจจะลดลง
โอเคครับ
อันนี้ข้อมูลจากกรมอุตุก็เป็น
ครับคำถาม
มาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์กันต่อ
คำถามสุดท้ายสั้นๆนะครับท่านครับ พี่น้องประชาชนควรจะต้องให้ความร่วมมือในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างไร
ครับ
แล้วก็จะต้องให้ความร่วมมืออย่างไรครับ ในการเรื่องของการป้องกันในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
ครับจริงๆข้อมูลสถานการณ์คุณภาพอากาศนะครับพี่น้องประชาชนสามารถติดตามได้
อืม อืม
ทางแอปพลิเคชัน Air for Thai หรือเว็บไซต์ Air for Thai นะครับ
ใช่ครับอืม
ก็ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าแต่ละวันคุณภาพอากาศในบริเวณพื้นที่ของที่ท่านอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะดูแลตัวเองก่อนที่จะออกจากสถาน
อืม ครับ ครับผม
ที่พักของตัวเองนะครับ
ครับผมครับครับ
ที่เหลือก็คือว่าก็ต้องมาดูแลแหล่งกำเนิดที่เราเป็นเจ้าของ
อืม
อย่างเช่นยานพาหนะ
อืมอืมอืม
เอาไปตรวจสอบสภาพให้เรียบร้อยหรือไปตรวจซ่อมบำรุงเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนแล้วก็เช็คสภาพให้ดีครับ
อืม คือ คือต้อง
ก็
คือต้องบริการรถตัวเองให้ดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ใช่ครับเพื่อไม่ให้เราเป็นแหล่งกำเนิดแล้วไปผลส่งผลกระทบต่อคนอื่นแล้วก็ตัวเราเองนี่
อืม ครับครับครับ
ต่อไปครับ
ครับเอาละครับขอบคุณท่านรองอธิบดีอย่างมากครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับท่านเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณนะครับอ่าอันนี้ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า มาทุกปีนะครับแต่เชื่อว่าปีนี้น่าจะดีกว่าทุกๆปีนะครับข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับก็ใกล้ถึงสัปดาห์หน้า ห้า ธันวามหาราชนะครับก็คือวันพ่อพาพ่อขึ้น เอ็ม อาร์ ที ฟรีนะครับคือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม จัดกิจกรรม ห้า ธันวาพาพ่อขึ้น เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงฟรีเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวในการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟฟ้าพร้อมร่วมรณรงค์ประหยัดพลังงานด้วยการใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพียงคุณลูกพาคุณพ่อมาแสดงตัวและรับคูปองโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ฟรีที่ห้องออกบัตรโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงหรือฉลองรัชธรรมตลอดระยะเวลาให้บริการสำหรับคุณลูกชำระค่าโดยสารโดยสารปกตินะครับก็เดินทางปลอดภัย Bangkok เอ็ม อาร์ ที สะดวกรวดเร็วด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ